ห้องเรามี11คนอีกละ
ห้องเรามี11อีกแล้วแต่ว่ามีคนยิง9คน ไม่ประมาณกันเนี่ย8 9 8 9ไปนับดูแล้วไปนับไปถามจำนวนมาแล้วฮะ
ไอ้บุ๊กไม่เล่นไงไอ้บุ๊กกับใครไม่เล่นนะ บุ๊กกับพี่วินไม่ได้อยู่เล่นกับเรา
มา
เป็นยังไงวินนะจ๊ะ
รอ
หาของไม่เจอพี่โอ้โห ไหนวะ
รอหา
เยสอูกับ market เล็กอะ
เปล่า market อู่ market เล็กโรงพยาบาล3ที่เนี่ย
เขาบอกอะไรนะ
ห้ามขึ้นอู่โอเคนะ
ห้ามขึ้นอู่อ่ะ
อ่าฮะ
เขาห้ามขึ้นอู่รอบนี้
เขาบอกกูไม่เห็นเขาบอกเลยวะ
ก็ว่า
ห้ามขึ้นเหรอมันขึ้นได้นะมันบอกว่าขึ้นได้หมดนะ
เขาบอกห้ามแล้วย้อนดูดิ
เหรอ
ห้ามขึ้นอะไรนะพี่
ขึ้นอู่
อ๋อกรรมการอยู่อู่
เย็ดเค
โอเคพี่
ไม่กู
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
ได้
ดักยิงแม่งอยู่ในป่าเนี่ยรอยิงพวก
นับเลยนับเลย
เอาไงดีจะอยู่วาเลนไทน์ป่ะตียากอยู่นะ
ดีอยู่พี่
วาเลนไทน์ห้ามเข้าวาเลนไทน์ห้ามเข้า
ไม่ห้ามเข้าใช่ไหม
ห้ามออกจาก
เดิมโรงพยาบาลอู่
User left your channel.
market
market อู่โอเค
market ใหญ่ด้วยอุ้ยถ้าอยู่หลัง market ใหญ่นี่เจอพวกไอ้แบงค์เต็มๆอ่ะถ้าไอ้แบงค์มันปีใส่เรา
market พร้อมดักเราดักสายดัก
มันจะดันไปทางบ้านแดง3กันแน่พวกไอ้แบงค์อ่ะ เพราะเราอยู่ตรงกลางแล้วเราดันเข้าไปลึกไม่ได้หรอกเราอยู่ได้เต็มที่แค่อู่
ก็อยู่ market เล็กก็ได้กับล่างอู่แล้วก็โรงพยาบาล
จริงๆเราอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยโดนสองฝั่งเลย
ไม่เรายึด3ที่ไว้ก็พอแล้วให้มันวิ่งมาแค่ได้แค่ไฟก็พอแล้วเรากึงไว้ก่อนให้มันยิงกัน
เราอยู่ทึบไหมพี่
ทึบไป
ทึบอยู่ตาย
ตายพี่ตายไหวไหวไหว
ดูจำนวนคนเรา
ไปโรงพยาบาลต้องรีบไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพี่
เดี๋ยวล่างอู่
อัพเลย
30อย่าเพิ่งวิ่งนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเดี๋ยวฟาแบบเมื่อกี้25 20โอ้ดูนับกระโดดทีละ5ทีละ10เลย ตาจะไหล
เริ่มเลย วิ่งเลย
9
เราจะไปไหนนี่พี่
ไปเลยไปเลย
นี่เลยถึงยึด market ยึดอู่ยึดโรงพยาบาล
โอเคพี่
ไป2 1 0
แอบดีๆอ่ะ อยู่ตรงกลางรอหลอยดักอย่างเดียวเราอยู่ตรงกลางเราเสียเปรียบ
วาเลนไทน์เข้าวาเลนไทน์ยิงพวกไอ้แบงก์ก่อนดีกว่าไหม
วาเลนไทน์เข้าไม่ได้
เหรอ
ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
เขาขึ้นอู่ห้ามขึ้นอู่
เขากลัวเราเข้าวาเลนไทน์ดีกว่า เฮ้ยถ้างั้นเรายึดไฟแมนดีป่าวะมันเห็นจุดตรงจุดโดด
ดักไฟก็ได้ดักไฟดัก market เล็กอ่ะ ไม่ได้ดิฝั่งนั้นเข้ามายิงได้เราต้องดัก market เล็กกับอู่ถูกแล้วพี่
ยังไม่ต้องเข้าเมืองไอ้ยิงพวกไอ้ดายก่อนเลยดีกว่าวะมันวิ่งมาถึงไหนแล้ววะ
มองให้ดูนะ
เดี๋ยวผมดัก
เห็นป่ะเห็นพวกไอ้ดายป่ะ
ยัง
<laughs>
เข้าก่อนเข้าที่กำบังก่อนยึดพีดีก่อนดีกว่าไหมตีได้ก่อนเลยเปล่า
เอาพวกไอ้ดายก่อนเลยเปล่าพวกไอ้แบงค์อยู่ไกล
มาดีมาดี
ไปดักพวกไอ้ดายก่อนเลยดีกว่าไป พวกไอ้แบงค์ค่อยไปฆ่ามัน
ฝั่งนั้นเดี๋ยวรอถอยมาหาเรา
เราเสียอยู่แล้ว
พวกไอ้แบงค์มันเล่นมันดันช้าแล้วไหนไม่มาไวหรอกกระโดดแย่งแย่งอยู่นั่นเนี่ย
เราคือ SYE
เราคือหน่วยบุกอย่างเดียวเลย
ดันไปไว้ดิ
มันวิ่งไม่ถึงเมืองก็ยิงมาเลยเราเข้ามาก่อนแล้ว อย่าให้มันเข้าเมืองเลยอย่าให้มันเข้าบันแดง
ไปไปดิไปดิ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันถึงไหนแล้วมันถึงไหนแล้ว
หลังป่าหลังป่าจุดโดน หน้าเราเลยจะมาหน้าเราเลย
ดักไว้ดักไว้
หลังเราก็มาแล้วพี่ผมว่า
กลัวอะไรอ่ะ
เหมือนมันรอ
มันหมอบมันหมอบในป่า
วิ่งมาเลย ไอ้ตำรวจนะพี่
ถอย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 มุก
อยู่ในป่านะตอนนี้อยู่ในป่านะ
เราเล่นวิ่งดีกว่าพี่เอลเล่นวิ่งดีกว่า
ไปไหนเดี๋ยวบันแดงเปล่าบันแดงหนึ่งเปล่า
มันแดงบนบ้านสองเลยมันแดงบนบ้านสองเลยตลบตลบ
ในป่าหลังป่า
ว่าเดี๋ยวเจอพวกไอ้แบงค์แน่เลยมาทางบันแดงเนี่ย
เออ
เพราะไอ้แบงค์มันจะคิดว่าพวกไอ้ดายมาทางบันแดงเราล้อมโดนล้อมแล้วแหละ มันยิงใครวะ VSS ไอ้ดายยิงใครวะ
รู้อ่ะ ยิงผมเสา
อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง
บวกหลุดเลยเมื่อกี้นัดเดียวอ่ะ
มันยิงแม่นนะระวังนะ
ไปได้ยิงช้า
ไปดูบ้านแดงสองมั่ง อยู่แม่งบ้านแดงเนี่ยน่ะ
ไปดิยึดดิยึดดิ
ตั้งป่าหมดยิงได้พี่
ยิงได้เลยมันจะวิ่งเข้ายิงแม่งเลย เราเข้ามาถึงก่อนแล้วเรามาเร็วมันมัวแต่ดูกัน
ดักเลยเนี่ยดักเลยเนี่ย
บ้านขาวหน่อยบ้านขาวหน่อย
ได้มันเกิดจากฝั่งไหน
เฮ้ยมันยิงกันแล้วเว้ยกลับแดงสองไว้กลับบ้านหนึ่งแค่นั้นแหละ
แอบเราแอบอย่างเดียวพอเราแอบอย่างเดียวพอ
แอบ
มันลงมาตำรวจว่ะมันลงมาตำรวจตัวนึงว่ะกินไม่ได้มาตำรวจตัวนึง ขอเข้าบ้านแดงหนึ่งแล้วกัน
เอ้ยมีตัวนอนคานอยู่นะ
ไม่เห็นนะ ใครอยู่ตรงกล่องอย่าโดดดิ
ผมครับพี่
เอออย่าโดดอย่าโดดอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วแหม ผมไม่เห็นแบงค์อ่ะ
ที่ไม่แบงค์มันไปทางไหนกันวะ
สองชั้นก็ไม่มีคนเดียว
เรารออยู่แถวๆนี้เนี่ย มันดันเงียบกันว่ะแต่ตำรวจเห็นลงมาแล้วนะเมื่อกี้ตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ
อยู่เนี่ยหน้าไอ้เนี่ย
อยู่ไอ้นั่นตัวนึงอยู่ในรั้ว ตึกตัวนึง
มันนอนหลบบังเกอร์เอ้ยไม่ใช่ตู้เซฟอะหลบในตู้เซฟอยู่
หลังไฟมีคนไหมเนี่ย เมื่อกี้โดนผีไล่
ดักไว้ดักไว้บนอู่ขอบนอู่กรรมการนี่จะตกใจเลยจ้ะ
บนอู่ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่ใครวะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
กรรมการ
ไฟมา
มี คนในบ้านมองหลังโรงพยาบาลกับไฟไว้อะ
ยิงซิกอยู่หน้าโรงพยาบาล
ไฟเอ้ยตำรวจเข้ามาแล้ว
ดักไปเลย
ตำรวจมาเหรอ ถ้าตำรวจมันเข้าบ้านแดงได้นี่บรรลัยเลยนะแตกเลยนะ
แต่พี่ตาย
ให้คนบ้านแดงสองอะใครอยู่ในบ้านแดงมองไฟไว้นะครับตรงจุดโดดอะ
ผมมองโรงพยาบาล
เอ้ยยังไม่โดน กี่เมตรวะลืมนะวัดวะ โอ้100เดียวเองเหี้ย180
ทึบมาทึบมา
VS มาแล้ว VS ได้อยู่ทึบแน่เลย
โอ้โห VS โอ้โหยิงเกือบตายเกือบคม
อยู่ทึบอยู่ทึบ
เดี๋ยวมันต้องบวกไอ้แบงค์แน่นอนแบงค์อยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวฉากกัน
เอาแคมป์ไว้นะ
ชนะแน่นอนพี่เราต้องวีวิน
ซอกกะหรี่ซอกกะหรี่ซอกกะหรี่
ข้างรั้วแล้ว
ซอกกะหรี่
ข้างรั้ว
วินนะจ๊ะดูฝั่งเราไปเลยฝั่งเรามีคนดูฝั่งปลายแล้ว
พี่ดูฝั่งนี้อยู่พี่ โอ้โหทะเลนี่ว่าผมพี่บอกไปไม่ได้
ไอ้ได้มันดักตรงไหนวะ
หลังทึบหลังทึบหลังทึบ
น่าจะ
หลังกำแพงทึบนะพี่
โอ้ยิงตับปั๊บปั๊บปั๊บ
ต้นเดิม น่าจะต้นเดิมต้นไม้อะ
โอ้ย โอ้ยกูโดนแล้วไอ้เหี้ยมาเป็นกูเลยเว้ย โอ้ยแม่งยิงกูอีกอะโอ้ยเหี้ยแม่ง
ดูไว้นะไอ้คนชื่ออะไรครับ
ยิงกูไม่ตายไอ้สัตว์ ถึกว่าแล้วแม่งจะฉกกู คิดผิดแล้วไอ้น้องเอ้ย
ไฟกับตำรวจเงียบเลยพี่
ดูไว้นะที่เหลือดูไว้นะ อาชา
เหมือนฝั่ง Google ไม่มาเลยพี่
ตอมอ
กูเกิลมันดันช้าดิกูเกิลดันช้าอยู่
โคตรเกรียนเลยเสีย
ตอมอ
ระเบิดระเบิดด้วย
ที่เดิม
ระเบิดมีคนละลูกอ่ะ
ตอมอที่เดิม
ยังไม่
ได้อยู่ฝั่งรั้วนอกใช่ป่ะ
ตอมอที่เดิมตอมอที่เดิม
โอเค
ตรงตอมอน่ะ ตอมอที่เดิม
ระเบิดเขาให้คนละลูกใช่ไหม เดี๋ยวซื้อระเบิดก่อน
ทางเรามีใครแตกยังพี่
ไม่มี
ไม่มี
ทีไม่ได้ตายไปแล้ว ยิงพี่ เว้ย
อุ้ย
ไอ้แบงค์มันอยู่ไหนกันอยู่
ผมจะโดนปลาคนเดียวนะ
อยู่อู่นะพี่
ระเบิดสู้มันดิ อย่าโผล่อย่าโผล่ต้องตึกล้างได้อยู่
เอ้ยล็อกเหลี่ยมเดิมไว้ให้หน่อยนะจะขึ้นตรงนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้านี่ไปแล้วเข้าทึบไปแล้ว
จะไปฉากกับพวกไอ้ไดดิ
ขอจุดหน่อยผมจะเปี้ยระเบิดใส่แม่ง
ซอกกะหรี่
ไอ้ได้ตายไปหนึ่งแล้วใช่ไหม
ที่ไม่ได้ตายไปตัวนึงแล้ว ปาระเบิดมาว่ะ
โอ้โหพี่เจผม
ปาเลยปาเลย มันปาเลยดูอยู่
เล็งไว้นะเดี๋ยวเผื่อมันออกมายิงพี่อีกเผื่อมันเป็น
เอ้ยเดี๋ยวมันปาสองรอบเลยไม่เหรอตรงเนี้ย
มันมีสองคนไงมันตายไปคนนึงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเห็นแล้ว
อ๋อ
เห็นแล้วคนนึงเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยทีมึงหัวหลุดแน่ กระโดดอะมึง
ประมาณ4 ทีแล้วค่อยดัน
เหลือหก
จุดโดดตรงโรงพยาบาลมาแล้วนะพี่
ดักไว้ดักไว้
แคมไว้แคมไว้
ดักไว้ดักไว้มันตีเราไม่แตกหรอก บ้านแดงสอง
เราแคมป์เรียบร้อยหมดแล้ว
ช่วยได้อีกตีไม่แตกหรอก
เอ้า
เฮ้ยดันไปหลัง market เล็กตัวนึงว่ะ
โรงพยาบาลสี่แล้วพี่โรงพยาบาลสี่
เออดักไว้ดักไว้เดี๋ยวมันจะตีเรา
ดูดีๆเด้อฝั่งตำรวจ
แคมไว้อยู่
เฮ้ย
ยิงกันนี่หว่า
บอกพี่นะ
User joined your channel.
ผมจะเป็นฮะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังมันเล่นสงครามวิทยาศาสตร์กัน ตอนไหนอยู่ไหนวะ
อู่ป่าวะพี่ market ใหญ่แถวนั้นอะ
เดี๋ยวนี่อ้อมนิดนึง ไม่ได้ออกเมืองวิ่งชิดรั้วอยู่นะเว้ย อ้อมมาได้ป่ะ
ไอ้แดงหนึ่งอย่าทิ้งหมดนะ ดักไว้ แป๊บแป๊บแป๊บมาดักตรงนี้ ดักตรงนี้ทันผมมาวิ่งไปพี่ แดงหนึ่ง
ไปแท็กเตอร์นะเว้ย เดี๋ยวจะ
รอ cover อาร์ต
มาเด้อ เข้ามาแท็กเตอร์แล้วไปแดงสามดีกว่า อ้อมหลังอ้อมหลัง
มั่งเดินติ๊บตับติ๊บตับอยู่ท่อกะลีนะ
ระเบิดดิพี่ปลาใช่พี่
ปาไปแล้วปาไปแล้ว
มันอยู่ไหนกันนะอยู่หน้า market เหรอ
หลัง market สองนะพี่หลัง market สอง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแสง
หลัง market เล็ก
วะ แวบเมื่อกี้แวบแวบ ไปดีกว่าอ้อมหลังอ้อมหลังแม่งเลย บ้านสองชั้นดีกว่าเรา อ้อมไปเนี่ยอ้อมเขาเรียกอะไรนะ post office อะ ปฏิบัติการลับปฏิบัติการลับเหลือ4 นาทีเราไปเลย มันคงไม่มีใครทิ้งใครไว้หลังหรอกมั้ง
ไป
ระเบิดระเบิดลูกเรียกมาแล้ว
ไฟ
<laughs> มีเปล่ามีเปล่าดูด้วยเดี๋ยววิ่งข้าม
ไม่มี
มีพี่มี ระวังระวังใครอ่ะ เห็นเปล่า
บ้านเราไม่มี
market ใหญ่ปะวะมันดัก market ใหญ่ปะวะ
มีแต่ตึกร้างนี่หว่า บ้านรถบ้าน
มีดิเฮ้ยไม่มีได้ไงมี
ที่ไหนพี่ที่ไหน
เพื่อนโดนฉกไปแล้วไอ้เหี้ย
เขียวไอ้ตาดัก
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
ยิงไอ้ตาเลยใครตรงนั้นยิงไอ้ตาเลย
ตายไหม
ไม่ตาย
เฮ้ยมันมาหากูแล้วไอ้เหี้ยอ้อมมาแล้ว
User joined your channel.
ทีนี้เป็นไงบ้างวะ
ฮะ สู้ทีมผมไม่ได้หรอกแม่ทีมผมสงครามประสาทด้วย
พี่คิม ตามเมื่อกี้เกอร์เก็บ
มีคนอยู่หลังรถ
เกอร์เล่นได้แล้ว
ไม่เกอร์เพิ่งออกมาจากในเกมเกอร์เก็บไป4 คนพี่ไอบอกไอ้เหี้ยเกอร์ไม่เหลือให้กูเลย
ตายไปหนึ่งแล้วดิแบงค์ มิกไปโดนดักฉกเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยนำทีมโดนคนนำ
อันนี้เล่นกับทีมใครเนี่ยอันนี้เล่นกับทีม
สามเศร้า
สามทีมเลย
สามทีมคือไงยิงใครยิงมั่วไปเลยเหรอ
แบงค์กูเกิลได้นะจ๊ะ
แต่ว่าอันนี้
ตรงรถตู้ตรงโพส หลังโพสอ่ะ
เหี้ยเอ้ยโดนฉกว่าดับปักงงเลยเหี้ย
แตกยังวะ ใครวิ่งไปเล่นตลอดน่ะตรงรถตู้หลังโพสเห็นป่ะ ฮัลโหล
User left your channel.
รถตู้หลังโพสอ่ะ
รถตู้หลังโพส เห็นเปล่า
เห็นแล้ว
ใครโดดอยู่เลสตลอนอ่ะ
เลสผมไม่แน่
User left your channel.
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย มันดูผมอยู่
ไม่ตายเหี้ยไม่โดนหัวว่ะ ตาย snipe market ใหญ่ M1 ใน market ใหญ่
ใครอยู่เลสตลอนวะ
ผม
เข้าไปไปเนี่ย
มันอยู่ไหนนะ
ข้างโพส ตรงไปจะดีพี่ ไม่วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
กลับไปบ้าผม snipe ต้องสวยก่อน อ้อมไปยิงมันไม่ตายโดนสองนัดไม่เห็นหัวเลยหรอก
โดน snipe แตกเลย snipe อยู่ไหนวะ
ถ้ากูไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
ไปใส่กันเดี๋ยวก็ตาย
ไฟไหม้
เราชนะแล้วไอ้บ้าหมดเวลาเราก็ชนะคนเราเหลือเยอะกว่าของทีม
คนเหลือ6
เหลือ6คน
ทีมไม่แบงค์ผมก็ยิงตายไปตัวนึงเมื่อกี้ก็ตายอีกตัวนึง ทีมไม่ได้ก็ตายแล้วเนี่ย
จะได้อยู่ที่ร้านตำรวจพี่ ร้านตำรวจ ผมมูบแล้ววีเอสยิง วีเอสป่า ผู้โดนแต่ไม่ตาย
ยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยสัตว์พวกแม่งเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่เอาทีมเรา
สถานการณ์ทีมเราตอนนี้เหลืออยู่
เหลือ5คน
เช็คจำนวนคนดิ
กูรอบนี้ไม่ได้เก็บตัวพี่คนเฝ้า
ตรงโพสตายไปแล้วนะ
User left your channel.
ใช่ตกเลือกตาย
ตายตรงโพสอะตาย อีกาตาย พี่ไม่เห็นหัวไงมันนั่งก้มตูดไงพี่พยายามเล็งหัวมันยิงไป2นัดไม่ตายมันกระโดดมาแล้วโดนยิงตาย
มันวิ่งออกป่าตำรวจได้เลย
มันอ้อมอ่ะ
โดนเราโดนอ้อม VSS อ่ะ
แต่ผมยิงโดน2นัดไม่แตกเลยโอ้โห
พี่ดักพวกไอ้แบงค์อยู่รอเผื่อมันจะวิ่ง
เป็นไงพี่เอาทีเด็ด
ฮะทีเด็ดได้ไปเก็บได้ไปแล้ว ทีมแบงค์ร่วงไป2รออยู่เขาบอกทีมไหน ขะอะไรเนี่ยชายเก่งชนะอะไรวะ อีกกี่นาทีเดี๋ยวพิมพ์ถามก่อน
หมดเวลายัง
มันอยู่ไหนมันอยู่ market อ่ะเอ้ยมันอยู่เลสอ่ะ เฮ้ยฝั่งเดตตะลองปาระเบิดระวังเอ้ยฝั่งตึกไอ้ในกลางเมือง
ระวังพี่เอา พี่เอสอยู่ ฝาหลังตำรวจพี่ต้นไม้ใหญ่อะ
เหรอพี่อยู่คนละฝั่งกันพี่อยู่ตรงเกือบบ้านแดงสอง ตึกชั้นเลยพี่ดักทีมไม่แบงค์อยู่
โอเคพี่
ขอให้มันดันใส่เพื่อนเรายิงได้แน่ ผีวิ่งไปนะเพื่อนเด้อตัวหนึ่ง ผีวิ่งไปตรงระเบิด ต่อให้เอาให้มันโอ้มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เห็น VS แล้วไอ้เหี้ย
มาใหญ่พี่
ไม่ VS อีกตัวนึงเห็นรู้สึกว่าจะอยู่
สองตัวเหรอ
อู่อยู่ทางข้างอู่
โอเคพี่
VS ทีมไม่แบงค์แน่เลย
เหมือนเราโดนล้อมนะพี่
เราโดนล้อมอยู่แล้วจุดเกิดเรา
โอ้โหเต็มหัวตายวะ
ได้ ของเฮ้ยเห็นแล้วขยับตัวแล้ว
ตั้งต้นไม้ต้นไม้ก่อนนะ
ทีมไอ้ Google มันไปไหนหมดวะมันเลยไม่กี่ตัวเองเนี่ย
โอ้มาแล้วแดงหนึ่งแตกแล้ว
เออได้ดิแต่ผมก็วิ่งเอ๋
ฮะได้ดันมาเหรอ
เหลือ3 คนแล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งแป๊บ
มุกกลับมามุกกลับมาหาพี่มา
หัวกู
อยู่ไหนอยู่ไหนกันอ่ะ
มาสองพี่
เหี้ยลวงหมดเลยเพื่อนกู
เราล่วงหมดแล้ว
เหลือกูคนเดียวกูวีรบุรุษนี่หว่า ไม่เป็นไรพี่ดักอยู่ในพุ่มพี่รอจะจับ
สกาย
เอาไอ้เหี้ยหมดแกเหลือกูคนเดียว โอ้แม่เจ้าโอ้เห็นแล้ว มันจะมาบวกกันแล้วมันจะมาไฟกันแล้วเว้ย โอ้เห็นทีมไม่ได้แล้วกูไม่ยิงกูไม่ยิงกูให้มึงยิงกันก่อน
เราอยู่ตัวสุดท้ายเลย
โอ้
ทีมเราเหลือตัวสุดท้าย
โอ้ตายหมดเลยทีมกู เห็นสองตัวทีมไม่ได้มาแทงน้ำสองตัว
Channel.
เดี๋ยวมันต้องบวกกันกับทีมไอ้แบงค์เชื่อดิ
เออแต่เอารอหลอยแม่งดิ
รอได้ผมรอตรงนี้มันไม่เห็นผมหรอก
เวลาจะหมดแล้วแต่เอา
ฮะหมดก็ยังดีอ่ะดีกว่าตายหมดแคนนะ
ที่ก๊อตแม่งยิงปั๊มยาไม่ทัน
เห็นแล้วมาแล้ว
กระตุกพอดีเลย
ยิงแม่งเลยดีกว่าไหมทีไม่ได้สัตว์สองตัวเห็นสองตัวเอาไหมเอาไหมเอาไหมมันเหลือกี่ตัววะทีไม่ได้เหลือกี่ตัวฮะ
ไม่รู้ น่าเหลือสองคนมั้งมีเขามีน้อยมากเลยนะ
เห็นตัวนึงว่ะอีกตัวนึงอีกตัวนึงมุฟไปไหนไม่รู้
เหลือดีกว่าตายหมดนะพี่
เห็นเลยแล้วสองตัวสองตัวสองตัวกระโดดโอ้มันมาทางตึกไอ้นี่กัน มันมาทางจุดโดดรถกันสองตัวเลยดูงี้ยิงแม่งเลยก็ดี ปล่อยมันบวกกันก่อนดีกว่านะ อีก240กูก็ยังไม่อยาก
ไม่ใช่คือทีมไอ้แบงค์อ่ะคือทีมเราเหมือนโดนลุมอ่ะ
User joined your channel.
หน้าก็โดนหลังก็โดน
ชนะ
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
อะไร
หน้าก็โดนหลังก็โดน
เดี๋ยวมือสไนในตำนานเนี่ย
เราก่อนใช่ไหม
เขานวลเราก่อนเมื่อกี้
เราอยู่กลางตรงตีเลยอ่ะ
บอกแล้วไม่มีเกลือเป็นแบบนี้
แล้วไปไหนมาไอ้จัด
เล่นไม่ได้ไงกลับมาบ้านไง โดนไล่ไงโดนเจ้าของร้านเกมไล่ไง อายุไม่ถึง18ไง แม่น้องครับ จะ5 ทุ่มแล้ว แงหน้าสักพัก ครับครับพี่ครับ
ไอ้เหี้ยเกอร์โอ้โหกูเล่นย้ายเกมกันตีสองตีสามยังไม่กลับบ้าน
ทีมเราใครเหลือพี่
เหลือพี่คนเดียว
กูเล่นร้านเกมตีสองตีสามได้อายุกู18กัน
พี่เอา
ใช่แต่ทีมพวกมันเหลือกันเยอะมากพี่เลยไม่อยากยิงไง
เจ้าของร้านเกมเขาไม่อยู่เว้ยแล้วคือเขาให้ไอ้นั่นอ่ะ เพื่อนผมมาเฝ้าร้านเกมแทนผมมานั่งเล่นเกมแม่งกันตีสองตีสาม นั่งเล่นอยู่สองคนทั้งร้านนี้ ร้านเกมมีสองคนในร้าน
ถ้าเกิดจะเล่นจริงๆกันก็เล่นได้แต่ ไม่อยากเล่น ไม่อยากโชว์ฝีมือ
160แล้วมันดันไปทางไหนกันบ้างแล้ววะเนี่ย อ้อมไปข้างหลังได้ป่าวะกลัวมันดักหลัง
ได้พี่ได้พี่เหมือนจะอยู่ผมเห็นแสงปืนอยู่ตำรวจนะ
ไม่มัน
กับบ้านขาวตัวหนึ่งไม่รู้ใคร
แต่ที่รู้ๆอ่ะไอ้ทีมไอ้แบงค์มันอยู่ใน market ใหญ่กันนะสไนM107
ใช่
VSS พี่ move พี่วิ่งกลับมาไงพี่นึกว่าปืนกลทีมันจะตามพี่มาไงพี่กลับมาดักไง เมื่อกี้จะยิงทีไม่ได้แล้วสองตัวกูนึกว่ามันจะบวกกันแล้วไงก็เลยยังไม่ยิงไงยัง
แต่เอาพี่สิถ้าผมไม่วิ่งลงไปข้างล่างเมื่อกี้ผมเลยก็ยิงตายอ่ะ ไงมันก็ต้องวิ่งมาชาร์จผม
พี่เอาอยู่ตรงไหนตอนนี้
ก๊อตมันจะวิ่ง
อยู่ตรงบ้านสี่เหลี่ยมข้างบ้าน อะไรเขาเรียกบ้านอะไรวะข้างล่างบ้าน โอ้เห็นแล้วแทงน้ำอุ้ยมันขึ้นหลังคาบ้านแดงสองนี่ใครวะ สับแม่งเลยโอ้สองตัวมาแล้วกูคิดถูกแล้วที่กูไม่ยิงไอ้สองตัวแรกทีมไม่ได้เหลือสี่นี่วะ
ยิง
อุ้ยมาเยอะเลยอะ
มาเยอะมาเยอะ
ยิงไม่ได้มันเหมือนมันเห็นพี่ว่ะกระโดดดูโอ้โหไอ้เหี้ยเทมาเยอะเลย ทีมไม่ได้
หนึ่งตัวพี่สอง
ไม่เทมาทางพี่เยอะเลย
สองถัดไปจากบ้านแดงสามนะพี่บ้าน
พี่ฆ่าตัวนึงยิงขาฆ่าไม่ได้เลยนะเว้ย
ไม่มันอยู่ตรงข้ามพี่เนี่ยมันอยู่บ้านตรงข้ามพี่เนี่ย บ้านแดงน้ำเนี่ย3-4 ตัวเนี่ย
จุดโดดตรงโรงพยาบาลแตกหนึ่งอะเมื่อกี้อะ
ยิงกันแล้วยิงกันแล้วมันบวกกันแล้วมันบวกกันแล้ว
ว่าไงว่าไง
มันตายไปแล้วมันตาย ไม่ได้ตาย ทีมไม่
หมดยังเนี่ย
ทีมไม่แบงค์มันอยู่จุดไอ้นี่เว้ย
User left your channel.
ใครว่าหมูหมู
อยาก
ใคร
อ้าวอีกาตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์เจอ LL หลอย กูไปแล้วกูถอยแล้วทีมไม่แบงค์อ้อมกูหลอย
User joined your channel.
ผม ยืนดูก็ยิงอ่ะ
กูถอยแล้วทีมไม่แบงค์โดนกูหลอยอีกหนึ่งแล้ว
กดจังเลย
เจอ LL หลอยอีกหนึ่งครับกูไปแล้วกูไม่อยู่ที่เดิมแล้วกูยิงตายหาจุดกูไม่เจอด้วย
ผมว่าพี่เอามานอนตรงบ้านฟาร์มเนี่ย
พี่ถอยมาแล้วพี่ถอยมาบ้านฟาร์มแล้วเนี่ย พี่หนีมันออกมาเนี่ยมันบวกกันอยู่ตรง จอดรถไง
เขาอยู่ไหนกันนี่
ไอ้พวกอยู่บ้านแทงน้ำไปไหนหมดแล้ววะ เจอแล้วเจอแล้วเจอ snipe แล้วเจอ snipe
หมดเวลาแล้วพี่มันหมดเวลาแล้วหรือเปล่า หมดเวลาแล้วพี่ เก็บของเก็บของ
หมดเวลาแล้วเหรอ ของ
ขอเลยต่อเลย
ใครชนะวะ
เราไปเก็บพี่มา
โอ้เอาไอ้เหี้ยลมค้างยิงกูเว้ยเอาไงนะเอา โอ้โหไอ้เหี้ยมันยังจะยิงกูอีกอะ สัตว์บอกใครยิงกูวะบอกหมดเวลาแล้ว เฮ้ยยืนอยู่เฉยๆแล้วนะเมื่อกี้ใครยิงวะ
ชนะชนะ
มา
ใครโดน
โชกี้มา
เหลือง3คนเว้ย
โชกี้เมาตอนไหนไป
ตุ๋ยไรเห็นตั้งนานแล้วเห็นวิ่งมาตั้งแต่4คนจะยิงอยู่แล้วตอนแรกอะนึก
ที่ตู้อะไร
กะจะยิงแล้วตอนแรกจะยิงแต่4คนแล้วทีมตายหมดก็เลยไม่ยิงไงเห็นแบบไม่ใกล้หมดเวลาแล้วก็เลยยิง
มีเก็บของด้วยไอ้สัส
ใครเก็บต้นผมเห็นยังต้นในยังวางอยู่เลยนะ
ไม่
เดี๋ยว
ไอ้ทีม
เก็บของของตาหมู
บ้านแดงทีมบ้านแดง
คือของกูมันมาตายคู่กับตาหมูเนี่ยก็เลยกลายเป็นพ่อลูก
เนี่ยตาในใครตกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมาเก็บไปบ้านแดง3อ่ะ
ถ้าบ้านฟาร์มสมัยผม
ไม่ไอ้ทีมบ้านแดง